สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับคุณหมีโอ้โห ผมต้นเติมมอเตอร์คาร์นะครับ เงียบไปนานพี่ ยังไงวะคุณหมี ไม่มีเวลานะ
ไม่มีเวลา
ต้องพูดแบบนั้นนะครับพี่ๆต้องขอโทษพี่ๆทีบางที มีพี่ๆก็โทรมาแล้ว เฮ้ยคุณต้นคลิปมันหายไปไหนแล้วไม่ทำแล้วไง
ต้องไปดูรถมั่ง
ทำครับพี่ๆ
ฝนตกมั่ง
เนี่ยครับผมเพิ่งมาจากใต้เนี่ยครับเพิ่งกลับมาวันนี้ครับถึงตอนบ่ายพอดีไปดูรถมา3 วันนะครับเดี๋ยววันนี้ มี1คันพร้อมๆสวยๆ เดี๋ยว รายละเอียดเริ่มเลยอ่ะคุณหมีวนทางนู้นดีกว่า
ครับ
รถ
NKR ครับ
Isuzu NKR นะ
4 ล้อรถห้างครับผม
มาอีกแล้ว ร้อยแรงครับพี่ๆร้อยแรงตาเต็มครับเนี่ย
นั่นแหละ
นี่อันนี้ รุ่นที่ผมชอบนะ นี่ครับ รอบคันนะครับ
สีเต็มครับสีเต็มปี48ครับ
ปีอะไรคุณหมี ปี48
2548ปี05
ปี2005นะถ้าเป็นคริสตศักราชนี่นะครับ
ใช่
คันนี้สี
โอ้สีเต็มเลย
ไม่ต้องถาม สี ใหม่
ใช่ใหม่เลยครับ
อันนี้ แบบนี้ครับพี่อันนี้แทบจะเรียกว่าไงคุณหมีใหม่ทั้งคัน
ใช่ครับทั้งคัน
เนาะ เก็บงานใหม่ทั้งคันนะครับพี่ๆคันนี้ ทุกอย่าง เขาเรียกไงอ่ะแทบจะนี่เลยนะแทบจะรถใหม่ทั้งระบบเลยนะ
ใช่
ช่วงลงช่วงล่างบูทเบิร์ดนี่เปลี่ยนหมดแล้วนะ นี่ครับกระบะใหม่ครับเนี่ย ใหม่นะครับใหม่ทั้งลูกนะครับนี่ ไม้ปูเหล็ก พื้นเหล็ก
เหล็ก
ข้างไม้นะครับ ใหม่ทุกอย่างนะครับ
เปิดได้3ด้านเลยนะ
สามด้านสามด้าน
เปิดได้3 ด้าน
นี่ แบต นี่ครับคัสซีสวยนะครับแต่พ่นเก็บงานใหม่หมดนะ คันนี้เรียกว่าทำทั้งคันแล้วกันเรียกว่ายกทำทั้งคันแล้วกันนะครับ
ใช่
นี่ ครับรอบๆคันนะครับ นี่นะครับ ตาเต็มนะครับ NKR 100แรงเทอร์โบนะ
โบ 4JB
ครับ 4JB1 นะครับตัวนี้ อาจจะขัดหน่อยนะพี่ๆนะขับรถทั้งวันเลยวันนี้เพลียเหมือนกัน
ใหม่ไฟอะไรใหม่หมดระบบแอร์เช็คใหม่หมด
นี่ นะครับ เรียกง่ายๆว่าใหม่ทั้งคันนะคุณหมีรีบิวทั้งคัน ทำทั้งคันครับคันนี้ เก็บงานจน เรียกว่าอะไรอะคาร์ดเคิร์ดก็ใหม่นะคันนี้คาร์ดมันไม่ค่อยดีก็เปลี่ยนใหม่
ดูไม้นะครับไม้ข้างในนี่ก็เป็นไม้
ก็ใหม่อะคุณหมีใหม่ทั้งลูกอะ
อย่างดีเลยไม้
ใหม่ทั้งลูกใหม่ทุกอย่างด้วยคันนี้ เนี่ยดูดิ สภาพเนี่ยครับพี่ๆเอาไปเนี่ยมัน ใช้กันผมว่า ยังไงวะคุณหมี
ติดไป
ใช้กันลืมเลยเนาะ
โอ้
ใช้กันลืมแล้วกันพูดงั้นดีกว่าใช้กันลืมอ่ะ เนี่ยครับเพลาลอยนี่ครับภาษีฝั่งนี้ ยางลงยางไหลครบนะครับไม่ต้องกลัวยางไหลแม่แรงนี่ ออกผมจัดการให้เรียบร้อยหมด นะครับ นี่นะครับกระบะ ยาว3 เมตรใช่ไหมคุณหมีกว้าง 1.80
เมตร 80ครับผม
มนะมาตรฐานครับ กระบะ นี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูภายใน
ภายในนี้เรียบร้อยมาก
เรียบร้อยเลยคุณหมี
เบาะแผงเลย
ทำใหม่ <laughs> ทำใหม่อะนะ
ช่องแอร์เอ่ยสวิตช์เอ่ย
นี่นะครับ นี่นะครับ หัวเหอ เดิมด้วยนะครับ ไม่ใช่ใหม่อย่างเดียว ได้เดิมดีด้วยนะครับ นี่นะครับ เดินมงเดินไม้ นี่ นะครับนี่ โอ้สวยนะคุณหมีนะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆฟังหน่อยดีกว่า
สวยมาก
นี่ครับ
ภาษี64นะครับ
ภาษี64ไฟเฟย ใหม่หมดนะครับพี่ๆคันนี้ นี่ครับโช้คเชิร์กใหม่ บูชช่วงล่างเปลี่ยนใหม่ทุกตัว นะครับนี่ แอร์ระบบใหม่หมดเลยใช่ไหมคุณหมีคันนี้
ใช่ครับทำใหม่
นี่ เครื่องดีนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย นี่ครับ โอ้สภาพ เอาไปเติมน้ำมันอย่างเดียว
ได้ครับ
นะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นให้ครับพี่ๆนี่นะครับภาษี
ภาษีเรียบร้อย64แล้ว
19 กคด้วยเพิ่งโอนมา นี่นะครับ นี่ ก็พักลงพักน้ำนะครับแหนบหน้านะครับรถห้างนะครับ เครื่องเพิ่มเสียงดีนะคุณหมีนะ
ใช่
ลองเร่งดูด้วยคุณหมี ควันคนไม่มี
ก็
อ่ะ
สบายเรื่องควันดำ
เอาหัวลงเลย นี่นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ เก็บงานแบบนี้นะคุณหมีนะ เรียกว่าเก็บงานนะ
เก็บงาน
แบบนี้เรียกเก็บงานทำให้จน
เรียบร้อยหมด
พร้อมใช้ดีกว่า
เก็บงานยันภาษีครับ
ไม่ใช่เหรอภาษีก็ต้องเก็บงานด้วยเฮ้ยคุณถูกไหมวะเนี่ย
ภาษีก็ต่อให้เรียบร้อยเลยครับผม
ภาษีเรียบร้อยนะ
ได้
คันนี้รถน้ำหนักไม่ถึงด้วยกระบะไม่หนักตัวเนี้ย โอนได้ทุกที่พี่ๆไปจัดการได้เลยค่าโอน 2-3 พันบาทไม่แพงย้ายเข้าได้ทุกจังหวัด ไม่ต้องใช้ป้ายจังหวัดไหนก็ได้เพราะนี้น้ำหนักไม่เกินนะครับพี่ๆผมแจ้งอย่างนี้นะครับ ก็ เอาราคาเลยดีกว่า
ราคาเรา
วันนี้มีหลายคัน เดี๋ยว
ได้ ฝนมา
มาเริ่มมืดอีกแล้วพี่ผมถ่ายทีไรตกทุกทีอะผมไม่อยู่3 วันไม่มีฝนเลย ผมไม่อยู่ใต้3 วันลูกน้องผมไม่มีฝนเลยครับ อ่ะราคามาเลย 4พอ
ราคา สาม สามแล้วแต่ครับ
34.5พอ
ลดไปเลย10,000แล้ว
34.5พอให้มันเท่ากัน 34.5พอคันนี้ นะครับ นี่ ราคานะครับ 345,000แต่ว่า เรื่องโอนเนี่ย
การเอง
พี่ๆจัดการเอาคือมัน
ได้
2-3 พันบาทนะครับพี่ๆจะให้ผมโอนให้ได้ไหมได้
เราจ่าย
แต่มีค่าใช้จ่ายมาหน่อยมีค่าใช้จ่ายมาหน่อยเดี๋ยวจัดการให้นะครับ นี่นะครับ สภาพนี้นะครับปี48 2005ถูกไหมคุณเหม
ได้
ปี48นะ ใหม่ทั้งคันละพี่ๆผมพูดแบบนั้นเลย สภาพเก็บเรียบร้อย ทุกอย่างพร้อมใช้อ่ะ นี่ครับ
ทั้งเบาะทั้งแผง
พี่ๆ เบาะเบิดทำใหม่หมดแอร์ โอ้โหนี่แช่เบียร์กินได้แล้วคุณหมี เย็นเจี๊ยบเลย นี่ครับ สภาพ ผมถ้าถามผมว่า มันไม่น่าจะพร้อมกว่านี้นะคุณหมีนะ
ใช่ครับ
ไม่น่าจะพร้อมกว่านี้แล้วถ้ารถเก็บงานขนาดนี้แล้ว ผมว่าไปก็เติมมันอย่างเดียว หาเงินได้เลยอ่ะ หาเงินได้เลยหาเงินได้เลยพูดแบบนี้ดีกว่าหาเงินได้เลยนี่ ดูครับมุมสวยๆนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆให้ดูนะเนี่ย นี่ครับ หลายวันนะครับไม่ได้ถ่ายพี่ๆโทษทีนะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆมั่งนะ แต่ผมว่ารายละเอียดผมครบถ้วนแหละรถห้างปี48แหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอยครับ รถเก็บงาน แบบนี้ครับ เก็บงานแบบนี้เรียบร้อยทั้งคันเนี่ย นี่นะครับ ค่อยๆถ่ายให้ดูนะ นี่นะครับพี่ๆชอบตัดสินใจได้เลยนะครับ
โทรมาได้เลยครับผม
รถสภาพแบบนี้ ไม่มีอะไรต้องคุยครับพี่ๆขับไปถึงพี่เตรียมพวงมาลัยอย่างเดียวหาเงินพวงมาลัยไหว้รถหาเงินได้เลย
โทรมาได้เลยครับผมเบอร์เดิมครับผม 0853482405 ครับ เปิดตลอด
โทรมา เปิดโทรมาได้ครับโทรมาได้ถ้าสนใจ
หรือ add ไลน์แล้วก็ฝากเบอร์ไว้ก็ได้
ถ้าพี่ๆ จะให้ผมจำได้นะว่ารถคันนี้หรือเปล่าพี่ๆช่วยบอกราคาขายหรือกทก็ได้
พอก็ได้
กท3677เนี่ยสุรินทร์
ใช่ครับ
ถ้าพี่ๆบอกเงี้ยผมจะจำได้คันไหนแต่ถ้าพี่ๆถามว่าคันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ยบางทีมันจำไม่ได้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆที่โทรเข้ามาบางทีผม จำไม่ได้จริงๆคุณหมีเราลงไว้หลายคัน
ครับ
เราไม่รู้ว่าพี่ๆเขาดูคันไหนอยู่เดี๋ยวมันจะเกิดการผิดพลาดกันนะครับ ถ้าพี่ๆโทรมายังไงบอกน้องคันที่สุรินทร์น่ะที่เก็บงานเรียบร้อย3677ผมเข้าใจผมรู้เลย ผมรู้เลยคราวนี้ผมจะได้ตอบรายละเอียดพี่ๆได้นะทุกอย่างนะครับเงินสดนะครับ 345,000 บาทนะคุณหมีนะ
โอนเอง
โอนเองก็ไม่กี่ตังค์อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ได้เยอะแยะอะไรอ่ะครับ มันก็ ไม่ได้เยอะแยะอะไรค่าโอนนะครับผมพูดอย่างนี้นะ 2-3 พันบาทอ่ะโอนได้ทุกจังหวัดนะครับ ขับส่งให้นะครับผมขับส่งฟรีให้แล้วกัน เพราะว่า เรียกไงอ่ะ
บริการมาแล้วก็ต้องบริการต่อ
วันนั้นบอกพี่มาเอาเองได้ไหมเฮ้ยน้องต้นมีบริการอยู่นะเอาได้พี่ได้ เอาสัก200โลนะคุณหมีนะ200โลผมฟรีเลย
ฟรี200 โลดีกว่า
200โลผมฟรีเลยถ้ามากกว่านั้นไกลกว่านั้นเดี๋ยวว่ากันครับเรื่องค่าใช้จ่ายนะพี่ๆนะผมไม่เอากำไรจากค่าขับหรอก แต่ว่าก็คือให้ค่าคนขับบางทีมันไปไกล
คนขับต้องมีค่าใช้จ่ายค่ารถค่ากิน
ใช่คนขับผมนี่นอนหรูอยู่สบายครับพี่ๆไม่เคยนอนโรงแรมต่ำกว่าพันเลยช่วงนี้ นอนแพงทั้งนั้นเลยบางทีวันนั้นให้ไป10,000กลับมาบอกเหลือ 2,500 บอกโหพี่ไปทำอะไรเนี่ยน้ำมันกินขนาดนั้นเลยกินเยอะ ก็
คนกินเหรอหรือรถกิน
น่าจะคนกินรถก็กินปกติครับคุณหมีแต่อย่างว่าครับทำงานต้องสบายนะเหนื่อยแล้วต้องสบายนะครับ
อาจจะคนกิน ครับก็ขอขอบคุณแฟนเพจด้วยครับที่กดไลค์กดแชร์เพจเติมมอเตอร์คาร์เรา
ครับผมก็
ครับขอขอบคุณทุกคนด้วย
ยังไงก็เข้าไปกดไลค์กดไอ้นี่ให้หน่อยนะช่วงนี้คลิปอาจจะออกช้าหน่อยก็ต้องขอโทษนะครับพี่ๆที่ติดตามรับชมนะพอดีผม ช่วงนี้งานเยอะนะครับแล้วก็ฝนตกด้วย นะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับพี่ๆบางที พี่ๆอาจจะ มีนะครับมีโทรมาเลยอ่ะ เฮ้ยน้องต้นคลิปไม่ออกเลยพี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรจะดูแล้วคราวนี้ ครับขอโทษทีพี่ๆผมก็อยากจะทำทุกวันเนี่ยแต่มัน เดี๋ยวไม่ใช่ผมพูดมันก็จะไม่มันนะบางทีผมก็ไปต่างจังหวัดนะไม่ใช่อะไร ไปดูรถมันรถก็เหลือน้อยแล้วครับช่วงนี้ก็เหลือสัก10 กว่าคัน20 คัน ที่ว่ายังมีพอได้ขายนะคุณหมีนะ
ครับ วันนี้ก็มีจองไปวันนี้ก็มีจองเจ้าหนึ่ง
ลูกค้า ใช่ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยละหน้าร้าน นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับพี่ๆเดี๋ยวมีอีก 2-3 คันเดี๋ยวผมถ่ายให้นี่เดี๋ยวผมแพนให้ดูก่อนนี่ เผื่อคลิปนี้ออกก่อนเพื่อนนะมีแปลกๆเดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวผมจะตัดพยายามลงวันเดียวกันแหละครับพี่ๆ สุดท้ายนี้ผมขอ ขอบคุณพวก ช่อง YouTube นะครับผมก็โทษทีพี่ลืม ช่องรถบรรทุก4 ล้อสวยๆนะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดติดตามไว้หน่อย
ล้อสวยๆครับ ตามไว้เยอะๆนะครับ
เดี๋ยวครบ10,000ผมมีของแจกอ่ะผมพูดแล้วนะใกล้แล้วด้วย เหลืออีก สัก1,000 กว่าคน 2,000 คนนะ1,000
ว้าว
กว่าคนนะ
8,000 กว่าแล้วอ่ะ
8,000 กว่าๆแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่ๆเดี๋ยวครบ10,000ผมแจกของรางวัลเดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านด้วย เดี๋ยวจะแจกสัก5 รางวัลแล้วกันนะคุณหมีนะเพื่อให้พี่ๆครับเดี๋ยวผมกำลังจะคิดอยู่ว่า มันจะต้องทำยังไงถึงจะเล่นเกมแบบไหนอะครับพี่ๆเดี๋ยวผมบอกจริงผมอยากจะแจกครบ10,000 คนแล้วแต่สงสัยไม่ไหวพี่ๆ <laughs> นะครับอ่ะวันนี้ผม ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ 345,000 นะครับสนใจพี่ๆโทรมาครับโอนมาได้เลยผมพร้อมขับส่งให้นะเริ่มเอกสารชุดโอนพร้อมเรียบร้อยครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ผมขอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวจะยาวไป
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ